สถานการณ์การผลิตอ้อย ราคาตลาดต่างประเทศ น้ำตาลตลาดโลกราคาสูง ส่งออกน้ำตาลไทยเพิ่มขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ มาดูสถานการณ์นะครับการผลิตและการตลาดรายสัปดาห์ของอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับในต่างประเทศกันครับ ในส่วนของสภาวะการผลิตนะครับและการตลาดในต่างประเทศ โดยทางประเทศอินเดียนะครับได้รายงานว่าจะต้องมีการยื่นอุทธรณ์นะครับผลการตัดสินในเรื่องของการอุดหนุนการส่งออกน้ำตาลทรายกับทาง WTO นะครับ โดยทาง WTO นะครับได้แจ้งข้อกำหนดที่ได้ตกลงกันไว้นะครับที่ไม่เกิน 10% ของมูลค่าการผลิตนะครับแต่ติดปัญหาในเรื่องของผู้ตัดสินอุทธรณ์นะครับของทาง WTO ยังมาไม่ครบองค์นะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับทางแหล่งข่าวในตลาด ได้กล่าวถึงราคาน้ำตาลตลาดโลกนะครับถือว่าอยู่ในช่วงที่คาดว่าราคาจะสูงนะครับ แต่ว่าในส่วนของปัจจัยในเรื่องน้ำตาลนะครับส่วนขาดในปีหน้าคาดการณ์ว่าในแถวภาคกลางนะครับ ตอนใต้ของทางบราซิลนะครับในปี 2564/65 นะครับจะโดนชดเชยในเรื่องของการผลิตของไทยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยทางประเทศไทยนะครับจะส่งออกน้ำตาลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และคาดว่าทางบราซิลจะมีการฟื้นตัวนะครับในปี 2565/66 นั่นเองครับ มาดูสภาพอากาศกันบ้างนะครับแหล่งข่าวจากทางกรมอุตุวิทยาคาดการณ์ว่าหลายๆพื้นที่นะครับมีโอกาสฝนตกหนักนะครับในทาง เขตภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างของประเทศไทยเรานะครับ อาจจะส่งผลกระทบนะครับในเรื่องของการตัดอ้อย สำหรับแหล่งอ้อยนะครับที่มีโอกาสฝนตกหนักนะครับในหลายพื้นที่ พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของการเผาอ้อยค้างไร่และลงตัดอ้อยไม่ได้นะครับหากมีการตัดอ้อยกองค้างไร่นะครับและใช้รถคีบจะมีปัญหาดินทรายปนมากับอ้อยสำหรับรถตัดอ้อยนะครับอาจมีปัญหาในเรื่องของการติดลมหรือระบบพัดลมเป่าใบอ้อยไม่หมดนะครับ ในช่วงสิ้นปีถึงปีใหม่นะครับทางราชการขอความร่วมมือกับทางรถบรรทุกให้หยุดวิ่งนะครับประมาณวันที่ 29 ถึงวันที่ 3 ทำให้โรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งนะครับทยอยหยุดรับอ้อยชั่วคราว เพื่อบำรุงรักษาเครื่องจักรในฤดูหีบนะครับ โดยจะเริ่มต้นหีบอ้อยนะครับอีกทีในวันที่ 3 มกราคมนะครับปี 2515 เป็นต้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ